เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ไปต่อกันที่การอัปเดตเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยอาร์เซนอลขึ้นรั้งเต็งหนึ่งแบบทิ้งห่าง และดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้อาจเป็นปีที่พวกเขามีสิทธิ์สัมผัสแชมป์อีกครั้ง เรามาดูเปอร์เซ็นต์การลุ้นแชมป์จากสำนักข่าวและสถิติการวิเคราะห์หลักๆ โดยเรียงตามอันดับดังนี้ เต็งหนึ่งอาร์เซนอล เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขสูงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้สะท้อน สาม ปัจจัยสำคัญ หนึ่ง. รูปแบบการเล่นที่ลงตัวสุดในยุคอาร์เตต้า เครื่องจักรฟุตบอลที่เน้นการกดดันสูง ครองเกมแน่นและสร้างโอกาสต่อเนื่อง จนทีมใหญ่ ๆ หลายทีมเจาะแทบไม่เข้า สอง. ความต่อเนื่องของนักเตะตัวหลัก อาการบาดเจ็บสำคัญน้อยลงทำให้ทีมชุดดีที่สุดลงสนามได้แทบทุกสัปดาห์ สาม. คู่แข่งสะดุดในช่วงสำคัญ ทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลมีช่วงฟอร์มหลุดทำให้อาร์เซนอลฉีกหนีแบบไม่ต้องมองหลัง อาร์เซนอลอยู่ในช่วงครบเครื่องที่สุดของลีกตอนนี้ เต็งสองแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์แม้ซิตี้จะเป็นทีมที่มาตรฐานสูงที่สุดตลอด หกถึงเจ็ด ปีหลัง แต่ปีนี้มีหลายปัจจัยกดทับ หนึ่ง. การ rotation ที่ไม่ลงตัวเหมือนก่อน สอง. ขาดความเฉียบคมในแดนหน้าในบางนัด สาม. ตัวสำรองที่เคยเปลี่ยนเกมได้ ตอนนี้ทำได้น้อยลง แม้เปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่อย่าลืมว่านี่คือแมนซิตี้ทีมที่พลิกกลับมาคว้าแชมป์ท้ายฤดูกาลได้บ่อยที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีก ดังนั้นโอกาสไม่เยอะ แต่ยังไม่ควรตัดชื่อออกจากสมการ เต็งสาม เชลซี สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขไม่สูงเพราะความสม่ำเสมอคือปัญหาใหญ่ที่สุดของทีมชุดนี้ หนึ่ง. เกมดีสลับแย่ สอง. นักเตะดาวรุ่งหลายคนยังต้องใช้เวลา สาม. เกมรับไม่นิ่งทำให้เสียแต้มง่ายกับทีมเล็ก แต่สิ่งที่น่าจับตาคือเชลซีเจอทีมใหญ่ทีไร เล่นดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสมอทำให้ยังมีโอกาสเป็นม้ามืดในโค้งสุดท้าย หากจูนติดในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น เต็งสี่แอสตันวิลล่า หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ตัวเลขอาจดูน้อยแต่สำหรับวิลล่า การติดอยู่ในกลุ่มเต็งแชมป์ได้ถือเป็นความสำเร็จแล้ว หนึ่ง. ระบบของเอเมรี่คมชัด สอง. เกมในบ้านแข็งแกร่งมาก สาม. ตัวรุกหลายคนฟอร์มดีต่อเนื่อง แอสตันวิลล่าอาจไม่ใช่ผู้ท้าชิงจริง แต่มีผลต่อรูปแบบการลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน เพราะเป็นทีมที่โค่นบิ๊กทีมได้หลายครั้ง เต็งห้าลิเวอร์พูล หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ลดลงอย่างหนักในฤดูกาลนี้ เพราะการเปลี่ยนถ่ายทีมหลังยุคคล็อป ฟอร์มไม่คงที่โดยเฉพาะเกมเยือน และจังหวะสำคัญมักพลาดแต้มแบบไม่น่าเสีย ตัวเลขไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์สะท้อนว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงสร้างใหม่มากกว่าลุ้นแชมป์ แต่ยังมีศักยภาพพอทำให้ทีมลุ้นท็อปโฟร์ได้ ตัวเลขทั้งหมดบอกชัดเจนว่า ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก อาจกำลังมุ่งหน้าไปสู่ปีทองของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง แต่ฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน แมนซิตี้ยังมีจังหวะพลิกได้เสมอ ส่วนเชลซีและวิลล่าอาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการแย่งแต้มช่วงโค้งสุดท้าย